สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะไปออกกำลังกายที่ริมทะเลน้อยกันนะครับผม โอ้ยวันนี้ผมก็จะเริ่มทำ แบบว่า เริ่มทำเกี่ยววิดีโอเกี่ยวกับการลดความอ้วนแล้วนะครับผม ผมก็ต้องเริ่มดูแลร่างกายตัวเองแล้วนะครับผม ปะซึ่งว่าตอนนี้ผมก็จะ วิ่งไปที่ริมทะเลน้อยนะครับผม <sighs> อยากด้วยแล้ว นี่ก็คือหมาของผมนะครับผมชื่อแฮปปี้ นะครับผมเดี๋ยวผมก็คงต้องเตรียมตัว สักหน่อยแฮปปี้คงไม่ได้ไปหรอกลูก <laughs> ไม่มีเชือกจูง น่าสงสารจริง นะลูกนะไม่เป็นไร โอเคตอนนี้ผมก็จะเริ่มไปแล้วนะครับผม แล้วก็ผมก็จะไปด้วยรถนะครับผม รถทะเลน้อยมันอยู่ มันก็อยู่แล้วถ้าเราเดินไปเลยมันก็ไกลอีก งั้นก็เราก็ปักลุยกันเลย เหยียบอะไรวะ เป็นชิงช้าเหรอ โอเคปะ งั้นเราลุยกันเลย มือนี้เอาไป ฝากด้วย <laughs> ขนาดกุญแจรถก็ยังให้ฝากตรงนู้นตรงนั้นอีกเออ ผมเนี่ยเออ ไป โอเค อืม อืม อ่า ก็ผมก็จะจับเวลาอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะครับผม โอเค เริ่มไป แรกๆให้เราทำประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้นะครับผม แล้วก็ค่อยเพิ่มไปทีละอาทิตย์ละสิบ แต่ว่าไงอาทิตย์หน้าก็เพิ่มเป็น สิบห้า นาทีก็ได้นะครับผม อาทิตย์หน้าก็เพิ่มเป็น สิบห้า นาทีก็ได้นะครับผม ถ้าคนที่น้ำหนักเยอะ คนอ้วนเพิ่งออกกำลังออกกำลังกายแบบนี้นะครับผม ก็ให้เราเดินก่อนก็ได้ นะครับ ถ้าวิ่งไปเดี๋ยวมัน โอ้ มันใช้แรงกระแทกเยอะไง เจ็บหัวเข่าแน่นอน นะ เลยแนะนำว่าให้เดินดีที่สุด เดินเร็วก็ได้นะครับผม โอเค นี่ครับ บรรยากาศนี่นะครับผม <sighs> ไป คนมาเยอะแยะเลยนะครับผม อู้มีสะพานนะครับผม ไปเดี๋ยวผมจะไป เดินสะพานนั่นกันนะครับผม อู้ อู้สะพาน ไกลน่าดูเลยสินะ มันจะหักไหมเนี่ย ไม่หักหรอกมั้ง ประตูเปิด นี่ครับ อู้ ดอกบัวเต็มเลย นี่ครับบรรยากาศที่ทะเลน้อยนะครับผม เขาก็มีให้นักท่องเที่ยวมา นั่งบนเรือก็ได้นะครับผม เฮ้อ ฮู้ <laughs> อู้นั่นไงนก นกก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกกระเรียงนะครับผม ซึ่งก็ก็มันมีเฉพาะที่นี่นี่แหละนะครับผม อู้หุยนี่ครับ ซูมให้ดูนะครับผม ฮู้ อ้าวขยะมาได้ไงเนี่ย นี่ครับ ฮู้เป็นไง นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเกิดของผม บ้านเกิดของแม่ผมนะครับผมส่วนพ่อผมก็สุราษฎร์นะครับผม โอ้โห เต็มเลย โอ้ตรงนั้นก็มีเรือนะครับผม นั่นนะครับเรือเขา หาปลานะครับผม ซึ่งก็เป็นพวกชาวประมงทำงาน ที่นี่นะครับผม ก็มีปลาด้วยนะครับผม พัทลุง อยู่ที่พัทลุงนะครับผมเดี๋ยวผมส่งพิกัดในใต้คลิปไปแล้วกันนะครับผม แล้วก็มาได้เลย นี่ครับตอนนี้ผมก็เดินมา ตอนนี้ก็เหลืออีกแปดนาทีแล้วนะครับผม ครับมาเดินต่อสักหน่อย เดี๋ยวนะ เดินต่อสักหน่อย โอเคครับตอนนี้ก็เหลือสองนาทีแล้วนะครับผม ก็โอเคนั้นเราก็ เราก็เดินกลับมาเลยนะครับผม ก็ใกล้จะครบแล้วนะครับผม ก็ต้องพอดีเป๊ะก็ได้ นะครับ มา นะ สองนาทีแล้ว แล้วก็ต้อง กลับแล้วนะครับผม เนื่องจากว่าถ้าเราเดินไปอีกไกลนู่นเลยแล้วก็กลับมาไม่ทัน นะ โอน หนึ่งนาทีแล้ว โอเค แล้วเราก็แล้วเราก็ผมก็จะอธิบายอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับผมแต่ต้องกลับบ้านก่อน นี่ครับเหงื่อ ซึ่งว่าดอกแรง คือแต่ว่าได้ออกแรงแล้วนะครับผม เออ บรรยากาศก็สวยมากเลยนะครับผม เออ เลยต้องออกมาให้ประมาณสักหกโมงก็ได้นะครับผมพอเจ็ดโมงแล้วมันเริ่มมีแดดแล้วไง ก็ถือว่าผมขอฝากอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับผม ก็คือถ้าเราออกกำลังกายช่วงเช้า ถ้าตอนช่วงเช้าเราจะรู้สึกขี้เกียจใช่ปะผมแนะนำว่าให้ ออกกำลังกายสักหน่อยมันก็จะแอคทีฟขึ้นนะครับผมแล้วก็จะได้มีแรงทำงานนะครับผม ซึ่งออกออกกำลังกายตอนเช้าก็เป็นส่วนที่ดีเหมือนกันนะครับผมมันก็มันจะช่วยให้เรา ได้แอคทีฟเรื่องตอน แต่ว่าเรา ไปทำงานไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ ถ้าใครออก ถ้าไม่อยากออกจากบ้านก็เอาออกกำลังกายในบ้านก็ได้ผมการคาร์ดิโอก็คือเปิดเต้นตามตามในคลิปเลยนะครับผม ก็ คือ เอาว่าคือการคาร์ดิโอตอนเช้าตอนท้องว่างก็ มันอาจจะดึงไขมันที่เราสะสมเอามาใช้ก็ได้นะครับผม ท้องว่างก็คือ ไปกินน้ำด้วยก็คือต้องกินน้ำด้วยนะครับผมตอนก่อนออกกำลังกาย คือเราต้องขับของเสียก่อนนะครับผมแนะนำนะครับผมกินน้ำก่อนเลยตื่นถึงก็กินน้ำก่อนแล้วก็ รอให้เราได้ขับถ่ายของเสีย แล้วก็เราก็มาออกกำลังกายกันนะครับผม ก็สบายมากเลยนะครับผมก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมลองเอาไปทำตามกันดูนะครับผมสำหรับคนที่ กำลังจะลดความอ้วนทุกคนผมขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมได้ลดความอ้วนได้ต่อไปก็ กด ไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมสำคัญสุดๆเลยนะครับผมกับการออกกำลังกายก็คืออย่าลืม weight training ด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าผม weight training ยังไงก็โปรดติดตาม ตอนต่อไปนะครับผม ก็คาร์ดิโอกับ weight training ไปพร้อมกันเลยนะครับผม ก็มันเพราะอะไรเหรอคือเราต้องควรทำไปควบคู่กันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมไว้ค่อยอธิบายไว้คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน โทษทีที่ลืมอธิบายในคลิป